เอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ไปแล่นแก้บนให้หลาน มื้อนี้ก็มาแก้บนกับเจ้าพ่อหลักเมืองบ้านเฮาอุดรนี่ล่ะจ้า มาไหว้อันเจ้าพ่อหลักเมืองนำกันเด้อค่ะเด้อ มาขอพรจากเจ้าพ่อหลักเมืองนำกันค่ะ เอ้ย เมื่อย ไปแล่นแก้บนอยู่กรมหลวงประจักษ์มาก็เมื่อยสุดตัว <coughs> เมื่อย โอ้ย นั่งจักบาทก่อน เมื่อยแฮง อย่าให้เว้าเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดอุดรค่ะ มาขอพรนำเพิ่น มาแก้บนนำเพิ่นมื้อนี้ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 21 กุมภา นั่งเซาเมื่อยก่อนค่ะ เมื่อยแฮง อากาศยามมื้อเช้าก็เย็น ลมวีวีว่อนว่อนอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่เนี่ย หนาวบ่น้อ พี่น้องทางอื่นก็ได้ พี่น้องทางเมืองอุดรก็หนาวแล้วค่ะ